โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
สวัสดีครับคุณลูกค้าอยู่ไหมครับ
กระเป๋า 1231ครับ
ซ่อมเลยครับช่าง
ต้นกระเป๋า216ครับ
วิยาครับยา
อ่ะ
เธอไม่บอกเขาล่ะ ไอ้นี่ก็ไม่บอกเนาะ
ช่างคิดว่าน่าจะมีแฉลงติดใต้ท้องรถไปด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับช่างถือว่าเป็นของแถม
ถือว่าเป็นของแถม
ช่างอยากได้ของแถมบ้างไหมครับ
ไม่ดีกว่าครับ
โอเคครับ
นะคะ
เขาเจอกันนะครับช่างบ๊ายบายครับที่รักขึ้นมา
พูดเสียงอ้อนเสียงหวานเลยเนาะ
อะไรเสียงอ้อนเสียงหวานอะไรครับพูดปกติไปเร็วปะเดี๋ยวช่างเขามันขวางทางช่างเขาไง
ทำไมมันต้องกรอกข้อมูลเยอะแยะยุ่งยากยุ่งยิงยุ่งยิง
ที่รักเฮ็ดอย่างดี
เฮ็ดอย่างเหรอ
แมนแต่จริงๆเขาอยู่กับเธอเขาพอละไม่ต้องทำอะไรก็ได้
เธอมีปืนยัง
ปืนไม่มีครับ
ทำปืนกันไหม
ไม่เอาอ่ะเขาทำเขาก็ไม่ได้ใช้อ่ะที่รักว่ามันเปลืองตังค์เปล่าๆเขาไม่รู้ทำมาทำไมเขาก็ไม่รู้จะลงไปกับใครด้วยถ้าเขาลงเขาก็ไม่มีแก๊งอ่ะ
เผื่อแบบว่างๆเขาแบบอยากเล่าไปเล่นเนี่ย
ไม่คือมันไปด้วยกันได้เหรอแบบว่าไม่ได้อยู่แก๊งอ่ะได้ใช่ไหม
น่ะถ้าไปกับเขาเดี๋ยวเขาพาไปไม่ได้แล้วจีทีได้แล้ว
ไปดูไหมว่าใช้อะไรบ้าง
นี่ไงเดี๋ยวเราไปปูน50ถุงเธอมีเปล่า
เลี้ยวกลับก่อนเลยได้ไหมไม่มีสักถุงเลย
เดี๋ยวเขาช่วยไง
ไม่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าของมัน
เขาช่วย
พอหรือเปล่าไม่เอาอ่ะ
คอนแทคที่ใส่ไปงานมอท
เขาไม่น่าจะค่อยได้ใช้อ่ะ
ขออะไรคอนแทคนะคอนแทคอะไรนะ ขอคอนแทคเลขอพิกัดคอนแทคที่ใส่ไปงานมอเตอร์
โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไรพี่จ๋าจะมีใจให้ผมสักที
พิกัด
เธอครับเธอครับ
พิกัดคอนแทคที่ใส่คอนแทคเลนส์เหรอ
ครับ
เธอว่าเธอเป็นคนโลภมากไหม
โลภมากนะ พวกเขารักเธอมาก ไม่แบ่งให้ใครเลย เขาเลยคิดว่าเขาน่าจะโลภมากอยู่
ใครมาจีบอีกแล้ววะเนี่ย ใครมาจีบวะดูดูเด็ด โดนัทยังมีรู
ใช่หรอ
แล้วเมื่อไหร่พี่จ๋าจะมีใจผมสักที
ไม่แบ่งให้ใครเลยไง
สะพล ดานัย ขอบคุณนะคะ มีใจแล้วเราอ่ะมีใจให้ยัง <laughs> เราคือใครก่อนดีกว่าว่า10 บาทไม่น่า10 บาทนี่หรอจะมาจีบเรา
เธอครับ
ครับ
แม่งไอซีก็จีบ
ที่รักว่ายักษ์อะตัวใหญ่ไหม
อะไรนะ
ที่รักว่ายักษ์อะตัวใหญ่ไหมยักษ์อะ
ยักษ์เหรอ ยักษ์
ใช่ยักษ์ที่มีเขี้ยวอะ
แต่มันก็ไม่ใหญ่เท่ารักเขาหรอก
ไม่เขาถามว่ามันตัวใหญ่ไหม เธอว่ามันตัวใหญ่ไหมยักษ์อะ
ว่าใหญ่ ใหญ่สิ
ตัวใหญ่อะ แป๊บนึงนะ
แต่มันก็ใหญ่ไม่เท่าเธอหรอกนะ
อะ อะไรอะไรใหญ่อะ
หมายถึงยักษ์ไงครับ
อ๋อ ความใหญ่อะ
เธอยังตัวใหญ่กว่ายักษ์อีก
ฮะ เฮ้ยเธอเริ่มพูดไม่เข้าหูแล้ว ไม่ใช่เขาจะบอกว่า ความใหญ่อะ ต้องยกให้ยักษ์ แต่ถ้าความน่ารัก
ความรักอ่ะ
ต้องยกให้เธอนะครับ
ต้องยกให้เขา
แต่ว่าทำตรงไหนอะปืนอะ
น่ารักเนาะพี่เคน
ไอ้ด้าขอมุกบ้างดิ เอ้ยเราจะให้เขาเล่นมุกที่เราใส่เราอย่างเดียวไม่ได้ มันผิดกฎเนี่ย มุกมา มุกมา อย่ายอมอย่ายอมเรายอมไม่ได้นะ
น่าจะ เขาว่าน่าจะไม่มี power stone
เราก็ไปทำกันไงครับ
ทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเขา power slow เราเดี๋ยวเขาไปขุดเหมืองให้
โอ้โห ไม่เอาไม่ทำแล้ว
ทำไมล่ะ
ไม่เอา
ก็
ทำมาก็ไม่ได้ใช้ไม่เอาไม่เอาไม่ทำดีกว่าไม่ทำไม่ทำไปดีกว่าปะ
ทำ
ไม่เอามันไม่มีของไม่ทำไม่เอาไม่มีตังค์ไม่ซื้อไม่ซื้อด้วย
ซื้อเอาก็ได้
ไม่ซื้อมันไม่ได้ขาดแค่ power stone อย่างเดียวอย่างอื่นก็ขาด
ไปดูก่อน
ปูนเขาขายกินหมดแล้ว
สภาพ
ไปไหน
โจทย์ไม่ขึ้นวะ ตัวอ้วนปะวะ
ขายกินหมดแล้วสภาพ
โคเคนสักห้าไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
ปูนมี18ถุง
มาเดี๋ยวเราไปช่วยโจทย์อีก26ถุง
ใช่ป่าวะ
อีก27ถุงเอง
ไม่อย่างอื่นก็ไม่มีนะ ไม่มีทุกอย่างเลยไม่เอาไม่ทำไม่ทำหรอก
ทำเถอะ
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
เรา
อ่ะเออเอา
ดูไม่เคยพยายามอะไรหรอก
เดี๋ยวเขารับเดี๋ยวเขารับเอาโอเคไหม
ฮัลโหลครับ
ครับ
ข้าวขายไหมครับ
ข้าวเอากี่จานครับพี่ชาย
จานเท่าไหร่ครับจานเท่าไหร่
ผมแบ่งให้ได้นิดเดียวผมเก็บไว้ใช้เหมือนกันใช่ครับ สัก10 จาน20 จานได้อยู่ครับ
10 จานเท่าไหร่ครับ10 จาน
จาน มันจานเท่าไหร่อ่ะเธอข้าวอ่ะ
800 700 700มั้ง
700ได้ไหมพี่ชาย650ไป
ได้ครับ
โอเคได้ครับ
โอเคครับ เลข1304ครับ1304
Power Stone เขาขายกันนั้นเท่าไหร่
แป๊บนึงนะครับ
มีใครรู้ไหมครับ
ครับ
Power Stone ขายอันเท่าไหร่ครับ
น่าจะ ไม่เกินหมื่นมั้งครับ
ใช้กี่อัน
มีขายไหมครับ ใช้10 อัน Power Stone ใช้10 อัน
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
แป๊บหนึ่งนะครับพี่ชาย
เอ้ยไส้หัวเอารถมา
6,500ครับพี่ชาย
6,500พาผมไปกดตังค์เลยด้วยครับ
ได้ครับได้
ถ้าได้ยินเสียงนี้นะกรุณารถมาคืนเดี๋ยวกูจะ
สักครู่นะครับ
ได้ครับ
ก่อน ที่จะโดน นะ
เธอเดี๋ยวเขาไปกดตังค์นะ ไปด้วยกันไหม
ได้ครับ
ไปครับพี่ มันไม่ถึงหมื่นใช่ไหมเธอ Power Stone
คนดี ชอบแก้ไข คนเราคนอย่างเราไงลูกสะใภ้บ้านเธอ
โทษทีครับโทษทีนะครับ
คุยถูกคอมีทั่วไป คุยถูกใจมีแค่เธอคนเดียว
เอ้าผมโดดลงรถตอนนี้ทันไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่หนูคุยกับพี่ข้างหลัง
ฮ่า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 
อย่าเลยผมว่าผมน่าจะโดนเก็บอยู่แถวนี้ละ6,500ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ1193ครับ
คนไหนรับแคปครับ
ขอบคุณครับ
ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าเนี่ย เก่ามากเลยนะแก
คนไหนรับแคปครับ คนไหนรับแคปครับ
รับอะไรนะ แพทเหรอ เธอมันใช้เหรียญแพท10 เหรียญด้วยนะ
เขามีอยู่ ปะ
เธอมี power stone ยัง
Power Stone ไม่มีแล้วน่าจะขาด
เธอหาซื้อเร็ว ซื้อเพชรมาตีใช้3 เม็ดเอง
เพชรใช้เท่าไหร่นะ
เพชรใช้3 เม็ด
ส3 เม็ดมีเขารับไดรี่มา
สภาพ เธอว่าเขาตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวเล็กไง
ใช่เหรอ
ใช่
เล็กพอจะเข้าไปในใจเธอได้ป่ะ
ใช่ครับ คือป้าพี่ชายเขาก็อยู่เนี่ย ถ้าไปพูดกันสองคนเห็นไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
ขอบคุณครับ
เฮ้ย มันหมุนไปหมุนมาด้วย โคตรเจ๋งอ่ะ
อะไรหมุนไปหมุนมา
ไอ้นี้ไงเนี่ย
ขอรับ power stone แป๊บหนึ่ง
ไข่มุดดำด้วยนะ ไข่มุดดำอ่ะ
คุยถูกคอมีทั่วไปคุยแล้วถูกใจมีแค่เธออันนี้หนูเล่นแล้วปะ อันนี้หนูเล่นปะหนูเล่นไปยังอ่ะทุกคน
เธอครับ
ครับที่รัก
เนี่ยที่เขาใส่เสื้อรัดๆนี่เขาอยากให้เธอรู้ว่าเขาชอบครับ
ไปหามาจากไหนเนี่ย อะ อะไรวะเขาบอกเขารับ power stone ทักมาขาย power shot เขาเธอว่าไง
เธอเอาไปตีไหมล่ะของเขามี
เขาซื้อต่อเธอโอเคไหม
แต่ของเขายังไม่ตีนะต้องตีเองใช้เพชรดีเมตรอะเธอ
คือมันมีแตกด้วยเหรอ
มันไม่แตก มันไม่มีแตกนะ นี่มานี่เร็วเนี่ย
ไปไหนอะ
ไปฝั่งนู้นไง ฝั่งนู้นที่ตี power stone
อ๋อ เขาซื้อต่อเธอ แต่ติดไว้ก่อนได้ไหม ติดตังไว้ก่อนได้ไหม ตุไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ติดตังอ่ะได้แต่ติดใจอ่ะ ไม่รับผิดชอบนะ
ติดเธอไม่ไหว Power Stone
ฮ่า ปล่อยนกปล่อยปลาทำได้
อ่ะฮะ
แต่ปล่อยเธอไปง่ายๆอ่ะทำไม่ได้จริงๆว่ะ
เอ้ยหัวมันแล่นอะไรวะ เออเขาไม่มีรูบี้กับคิตตัน แต่เขามีเพชร ขอดูแป๊บ
ไม่เดี๋ยวผมก็บินแล้วผมเข้ามาเคลียร์ผมก็ไป
แล้วบอกอะไร
เพราะผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
เขาเลข 1193
โอเค
เอาไว้ทำอะไรเนี่ย3,000กว่า
จดไว้ด้วยนะ
หนูมี3,000กว่าอันน่ะ
เอาไปเลยเขาให้
ตรวจเลือดไม่เจออะไร
เธอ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 ที่รัก
หืม
เออขาดตังค์อ่ะ ขอตังค์ด้วย 1,000
กระเป๋าอะไร นะ
1193ครับ ขอบคุณครับน่ารักจัง แฟนใครครับเนี่ย
ตรวจเลือดอะไม่เจออะไร แต่ตรวจหัวใจอะทำไมเจอเธอ
อ่ะฮะ มีอีกไหมมีอีกไหม
อะไรจะแพงก็แพงเถอะ ขอแค่เธอถูกใจเราก็พอ เธอเธอเธอ เธอ
ครับ
รักดีๆอาจจะมีที่อื่นมากมาย
อือหือไหนว่ามาสิ
แต่รักเธอจนวันตายมีแค่เขาคนเดียวนะ
ครับ ตาเขาบ้างตาเขาบ้าง เธอ
หืม
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเธอต้องไปนอกโลกใช่ไหม
อ่าฮะ
เราต้องเลือกหนึ่งอย่าง ได้แค่อย่างเดียวนะ
อืม
เธอจะเอาอะไรไปด้วย
เอาเธอไปด้วย
ไม่อะถ้าสมมติว่าเอาเขาไปด้วยไม่ได้อะ
เอาหนุ่มคนเดินไปด้วย
เอา ไม่ได้ไม่เอา ถ้าเป็นเขาอ่ะ รู้ไหมเขาจะเอาอะไรไปด้วย
เอาอะไร
เขาจะเอาหมอนไปด้วย
ทำไมอ่ะ
เขาจะได้ฝันถึงเธอไง
เธอได้แค่ฝัน แต่ถ้าเธอเอาเขาไปเธอได้ไปกับเขานะ
เออก็จริง ไม่รู้ว่าเขาดู TikTok แล้วเขาก็พูดตาม
ทำไมถึงเอาหมอนไปด้วย
จะได้ฝันถึงเธอไงป่ะเสร็จละ
ไม่ใช่เพราะเขาง่วง
<laughs> ว่าละ เธอเธอครับ เอ่อ ปกติปกติอ่ะเธอเป็นคนใจกว้างปะ
ก็ใจกว้างนะ ทำไมอ่ะ
ใจกว้างก็คือแบบเป็นคนแบบชอบแบ่งปันช่วยเหลือใช่ไหม
ใช
ช่วยเหลือคน่อื่นอะไรเงี้ย
ใช่ เขาเป็นคนดี
แต่เขาอ่ะ แต่เขาอ่ะ แต่เขาอ่ะเป็นคนใจแคบ
ทำไมอ่ะ
ในใจเขาเลยมีเธอได้แค่คนเดียวไง
มุกอะไรวะ
เธอ เธอ เธอ
ขา
เธอ
จ๋า
เขาไม่รู้หรอกว่าเธอชอบอะไร แต่รู้ไหมเขาชอบเธออะ
ที่เขาไปเอาคำคมมุกเสี่ยวมาจากไหนวะ เขารับปูนกันขาดปูน
ไปเธอไปจดกัน
ปูนกับไข่มุกดำ ไหน
ไปจดปูนกัน
รับเอาดีกว่าไหม
หื
เขารับเอาดีกว่าเขาว่าเธอมีไหมเขาซื้อต่อ
เธอมีตังค์เหรอ
ไม่มีอ่ะแต่ว่ามันพอถูไถได้อยู่ เขาซื้อต่อเธอหมดเลยเธอมีไหมของอ่ะ ซื้อต่อ
ขาดอะไรอ่ะ ขาดอะไร
ขาด ปูนไข่มุกดำ
กี่ถุนน่ะ
ปูนขาดแป๊บหนึ่งนะเขามี18ถุงขาด 32
มีเอาข้าวไปแทนไหมมีเป็นกระสอบเหมือนกัน
ไม่เอามันใช้ไม่ได้
ขาดปูนกี่ถุน
38ครับ38 ถุง
แล้วอะไรอีก
แล้วก็ไข่มุกดำ10เม็ด
แล้วก็
แล้วก็ บอร์ดเขียว2อัน เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ เลข200
ฮะ
เลข200
กระเป๋า
เขาเลข1193ครับ จดไว้ด้วยนะ
ไอ้ด้า
ลืมซันเฟอร์ ได้แล้ว มันถือได้ปะ
แล้วใครนั่นน่ะกระสุนน่ะ มันถือไม่ได้มันต้องถือข้างล่าง